ต้องบอกว่าขุนพลกิเลนผยองของเรามีเวลาพักเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับวันเสาร์ที่ 22 เมษายนเนี่ยก็จะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นโปรแกรมไทยลีกสัปดาห์ที่ 10 นะครับจะเป็นเกมเยือนนะครับบุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล FC ที่สนามมิตรผลสเตเดียมเตะกันในช่วงเวลา 19 นาฬิกาตรงนะครับก็ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันที่พบกับศรีสะเกษ FC เมื่อวันพุธที่ 19 เมษายนเนี่ยขุนพลกิเลนผยองของเราสะบักสะบอมกันไปตามๆกันเลยล่ะครับเนื่องจากว่ามีการปะทะหนักๆในเกมหลายต่อหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นนาโออากิอาโอยาม่านะครับที่ถูกเรนโดอาซัมเซาซ้ำจังหวะที่เคลียร์บอลไปได้แล้ว หรือที่หนักสุดนะครับก็คือพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับที่ถูกผู้เล่นแนวรับของทีมศรีสะเกษ FC เปิดปุ่มในจังหวะที่เขาทำประตูขึ้นนำ 2-0 ให้สโมสรกิเลนผยองของเราซึ่งก็อาจจะพักราวๆสัก 6-7 สัปดาห์นะครับเนื่องจากว่าเอ็นฉีก2เส้นนั่นเองและก่อนหน้านี้ซิสโก้คิมิเนสก็มีอาการบาดเจ็บในช่วงของการฝึกซ้อมด้วยนะครับก็เลยทำให้อย่างที่พี่แบนทศตวรรณศรีปานกล่าวกับสื่อมวลชนในช่วงแถลงข่าวจบเกมศรีสะเกษ FC ว่าณตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นแนวรุกเพียงแค่ธีรศิลป์แดงดาเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเอง และการบุกเยือนราชบุรีมิตรผลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับเนื่องจากว่าฤดูกาลที่แล้วเรามีผลการแข่งขันที่ไม่ดีณสนามมิตรผลสเตเดียมครั้งนี้ก็หวังว่าจะไปล้างตาไปทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและกลางสัปดาห์นะครับในวันที่ 26 เมษายนสโมสรกิเลนผยองของเราก็ยังมีเกม AFC Champions League ที่จะพบกับบริสเบนจากออสเตรเลียอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการ organize ตัวผู้เล่นของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงเวลาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแม่เอาใจช่วยพี่แบนทศตวรรณศรีปานด้วยเช่นกันนะครับตัวผู้เล่นเหลือน้อยมากๆมีการบาดเจ็บรบกวนก็หลายต่อหลายคนนะครับ แต่วันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับจ่าเย็นมงคลทศไกรนะครับเจ้าตัวเพิ่งทำประตูที่ 3 ในฤดูกาลนี้ให้กับตัวเองในเกมที่ชนะศรีสะเกษ3-0นะครับเจ้าตัวเป็นคนโหม่งประตูขึ้นนำ 1-0 ให้กับทีมนะครับก็ต้องบอกว่าผลงาน9นัดที่ผ่านมาเจ้าตัวอาจจะได้ลงสนามบ้างเป็นตัวสำรองบ้างนะครับแต่ก็ทำได้ถึง3ประตูก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งใจเย็นมงคลทศไกรเองก็ได้กล่าวกับเมืองทองทีวีว่าครั้งหนึ่งก็เคยเล่นเป็นกองหน้ามาก่อนนะครับถ้าเกิดโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจะเลือกใช้งานเขาในตำแหน่งกองหน้าก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเล่นเพื่อทีมได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็เลยไปพูดคุยกับพี่เย็นมงคลทศไกรกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงการทำสกอร์จากเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันเลยนะครับรวมไปถึงความพร้อมก่อนที่จะบุกเยือนราชบุรีมิตรผล FC อีกด้วยล่ะครับ
เมื่อวานประตูที่3แล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับ3ประตูใน9นัด
ก็ ถือว่า ก็พร้อมนะพี่กับการที่เราลงสนามก็ทำตัวให้พร้อมที่สุดกับการที่จะมีโอกาสจะทำการยิงประตูอย่างเงี้ยแล้ว ก็จะทำให้ได้เยอะที่สุดก็ถือว่า ก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับผมจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าโอ้โหเย็นอาจจะยิงไม่คมแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเย็นเป็นคนหาโอกาสในการจบสกอร์เยอะมากๆไปอยู่พื้นที่ที่สามารถได้จบสกอร์เยอะมาก
ครับผมก็ชอบยิงประตูอะไรเงี้ย <laughs> คือถ้าเราไม่วิ่งเข้าหากรอบเขตโทษอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีโอกาสได้ยิงประตูก็อาจจะเป็นด้วยความที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ตอนแรกทำไมเหมือนไม่ดีใจ
ก็เห็นมันกรรมการมันแบบ นึกว่าฟาวล์อะไรเงี้ยก็ดีใจเก้อเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยยังไม่กล้าดีใจเท่าไหร่
ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้ทีมเล่นง่ายเพราะว่าได้ประตูเร็ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสภาพทีมก่อนที่จะเจอราชบุรีอะดูหลายคนเจ็บเยอะมากเลย
ก็เริ่มมีเจ็บมีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง ผมว่า พี่แบนแกคงก็ต้องรับมือผมว่าตรงนี้ก็แกอาจจะทำหน้าที่อาจจะมีระบบหรือว่าอะไรที่เตรียมพร้อมไว้แล้วกับการที่อาจจะมันแมตช์หน้าอาจจะไม่มีกอล์ฟอะไรเงี้ย ก็ทุกคนแกอาจจะมีการวางแผนไว้แล้วเราก็มีหน้าที่ทำตามที่แกบอก
ครับสมมุติว่ากองหน้าไม่มีเนี่ยเย็นเองเล่นกองหน้าตัวเป้าได้ไหม
ก็เคยเล่นนะครับเคยเล่นแต่ก็ถามว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่พักบอลไม่ค่อยเก่งแต่จะให้วิ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะโอเคอยู่แต่ ถามว่ามันก็เล่นได้อะพี่แต่มันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยอะไรเงี้ย
ทำลายเกมได้ไม่มีปัญหา
<laughs> ทำลายเกม
นะฮะ
คู่ต่อสู้หรือคู่ทีมตัวเอง
<laughs> หลังๆมีคนชอบแซวแล้วนะครับว่า จ่ายเย็น5หลา
ไม่ถึง5 หลาถ้า5 หลามันไกลไป
กี่หลา
สัก 2 หลาพอ
สาม สองหลา
ยิงไกลไม่เข้า
<laughs> สภาพร่างกายเป็นไงครับตอนนี้ถ้าเกิดต้องเล่นเป็นเสา
ก็โอเคครับ ก็ถือว่าสำหรับตัวเอง ก็พร้อมครับเพราะว่า
อืม
เริ่มที่จะมีเกมมากขึ้นทำให้เรามี จังหวะอะไรจะเริ่มก็ จะเริ่มเข้าที่แล้วก็ต้องพยายามอีกนิดนึง
อืม ครับก็โอกาสที่ได้ลงได้ยิงเนี่ยก็จะพยายามเปลี่ยนจากการถูกเซฟให้เป็นประตูเพิ่มมากขึ้น
ครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เป็นประตูมาก
ครับแต่ณตอนนี้โอกาสลงสนามกับ3ประตูถือว่าโอเคนะ
ก็ถือว่าโอกาสที่ได้รับก็ถือว่าเรา ก็ต้อง อันดับหนึ่งก็คือการที่เรามีความพร้อมมากกว่าถ้าเราไม่พร้อม
ครับ
ถึงเราจะได้รับโอกาสมากขนาดไหนก็ถ้าเราไม่พร้อมมันก็ไม่มีค่า
อืม
แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนนะครับที่ว่างๆในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้นะครับต้องการที่จะเดินทางไปให้กำลังใจสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับก็อย่าลืมจับจองตั๋วได้นะฮะโควต้าทีมเยือนให้เยอะพอสมควรนะครับณปัจจุบันนี้เท่าที่แอดมินทราบแฟนบอลทั่วไปนะครับก็จองไปแล้วประมาณสัก300 คนได้นะครับยังไม่รวมสมาชิกตัวปีนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะยังพอมีเหลืออยู่ประมาณสัก 300-400 ที่นั่งนะฮะเพราะฉะนั้นรีบจับจองไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่จังหวัดราชบุรีด้วยนะครับก็ถือว่าไปพักผ่อนช่วงวันหยุดด้วยนะฮะที่ราชบุรีเองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับแข่งฟุตบอลเสร็จก็นอนค้างที่ราชบุรีสักหนึ่งคืนแล้วก็เที่ยวที่จังหวัดราชบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับนักเตะกิเลนผยองของเราต้องการกำลังใจมากๆในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราจากโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกันครับ